Hello เจอครูอีกแล้ว นี่ครูอยากให้ดูอะไร นี่รูปอะไรวะ ฮะ มันค่อยๆเคลื่อนตัวแล้วนะ แต่เมื่อกี้คือชัดมากเลย เห็นเป็นรูปอะไรกันจ้าเด็กๆ เฮ้ รูปไอรอนแมนป่ะเนี่ย <laughs> สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ เอาวิวสวยๆมาควักแล้วก็ เอ๊ะแม่ รูปอะไรจ๊ะ อ๋ออันนี้รูปอะไร อันนี้ตัวอะไรไหนบอกครูหน่อย ทายมาสิว่าอันนี้เห็นเป็นตัวอะไรกันโอ้โห โอ้ไหนหัวไหนหาง เมื่อกี้ตรงนี้ครูเห็นเป็นรูปหน้าคนชัดมากเลย สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ เฮ้เฮ้ยูฮู สวยไหมอันนี้เหมือนหัวมังกรเลยนะ ทุกคนเห็นเป็นตัวอะไรจ้าไหนบอกครูหน่อยจี สวัสดีเด้อเจ้าออนสวัสดีลูกสวัสดีคุณพิพัฒน์พงษ์โรงแรมไหนครับครูอยู่ที่คอนโดนะคะ อยู่ที่ห้องอินสปายไงห้องข่าวดีอินสปายไงที่ให้เด็กๆมาเล่าข่าวลีกัน เมื่อกี้คือเห็นชัดมากไงเลยเอามาให้ดูไปดูต้นคลิปแล้วกันนะ เหมือนคนเดะเลย สวัสดีจ้าเจ้าประยูน ดาร์กซอสยูนิคอร์นใช่แล้วขวยมากเลยเมื่อกี้เป็นหน้าคนเลยนะจะบอกให้ตกใจเลยอะ กูเลยต้องออกมาไลฟ์เลยเนี่ย สวยมากเลยแล้วก็เห็นพระจันทร์ยิ้มอีกแล้ว วันนี้ครูบอกคอนเทนต์แบบ เข้มข้นแล้วก็สุดแพงและแรงในแกงมากไม่มีใครบอกเลยนะคะไปฟังไลฟ์ที่แล้วด้วยนะถึงจะไม่ได้เห็นหน้าครูแต่ครูก็อยากฝากสารนั้นให้กับทุกคนโอเคไหม นี่ ดูความเป็นความเงินดิ ดูความเงินความนิ่ง ยิ้มแฉ่งแค่แล้วเบิกบาน วันนี้แบ่งปันเทคนิคอะไรดีไหนเจ้าเล้งบอกสิ <laughs> เปิดไลฟ์มาแล้วก็ต้องพูดสินะ <laughs> ครูนั่งฟัง The Law of Money มันมากมีความสุขมากเลยกฎทองคำทำเงินล้านโอ้ my god มีความสุขจังเลยเราอยู่ขุกอยู่กับสัจธรรมที่แท้จริงนี่เนาะ จะพูดอีกกี่ครั้งเอ้ามาอีกแล้วนี่ตัวอะไรอ่ะครูเห็นเป็นไร ช้างชัดๆเห็นไหม ไอ้ยะ โอ้ยคนอื่นไม่ว่างแบบนี้นะนี่คุณต้องว่างมากนะมาคุยกับครูแบบนี้ได้เนี่ย <laughs> เขาเรียกว่าชีวิตอิสระไงนึกออกไหม แบบนี้คนอื่นไม่ดูหรอกชีวิตมันเร่งรีบไปเคเป้า สวยมากเลยหวัดดีนะเจ้ามนทนาเจ้ากระสอนหวัดลีลูกเอ้ยฟังแววแพงมากคุณสารทั้งวันเลยใช่แล้วจันปูยิงลีด้วยนะลูก เห็นประตูสวรรค์เลยลูก น่าดูจังเจ้าอ่อนดักดู คือ พินคุณพินทรียลา <laughs> เอ้าแบ่งปันเร็วหนึ่งเทคนิคเปิดรับความมั่งคั่งรู้สึกรวยยิ่งรวยขึ้น yes ใช่แล้วโอ้โห ไม่มีใครสามารถรวยด้วยความรู้สึกยากจนนะคะ เน็ตมันดับ กันคุณรู้ไหมบางคนหาทั้งชีวิตหาคำตอบมาทั้งชีวิตแล้วก็มันมีศาสตร์โลกใบนี้นะจำไว้นะ โลกใบนี้มันมีศาสตร์ให้ศึกษาเยอะแยะมากมาย ตอนนี้เน็ตทุกคนเห็นได้ยินกันไหมไหนพิมพ์บอกครูหน่อยสิ รู้สึกเหมือนจะไลฟ์ดับๆไป ไหนบอกครูหน่อยอันนี้ช้างนี่ช้างน้อยหรือเปล่าเนี่ย ฮ่า สวัสดีคุณเฉลิมสวัสดีปีใหม่ ปีใหม่ทุกวันเลย เห็นหูกระต่ายยาว คือเราต้องอยู่กับธรรมชาติ yes เห็นตะเกียงวิเศษว้าวเอ้ยเจ๋งชอบชอบชอบสวัสดีเจ้าแก้มดุก สวัสดีเจ้าเบน ลูกเต่าทะเลก็มาเลยลูก น่ารักจังเลยอุ้ยกลายเป็นไอ้นี่แล้วว่ะเฮ้ยนี่ นักอวกาศคุยกับน้องหมา <laughs> นักยานบินอวกาศตอนนี้กำลังใส่ชุดอวกาศคุยกับน้องหมาอยู่ตรงนี้ <laughs> ได้ไหม ได้อยู่แหละเนี่ยกำลังขี่ยานอินสปายนั่นไปเบอร์นั้นเนี่ยคุณดูสิแต่ละอย่างที่เราพูดกันนี้คือ คุณเข้าใจไหมว่าศัพท์พวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่เด็กจะพูด นึกออกไหมเด็กอะที่เขาเล่นๆกันอะ เพราะอะไรอันนั้นคือยังใส่กิ้งไงยังไม่โดนครอบจินตนาการก็กว้างไกลนี่เป็นเหตุผลที่ ทำไมเขาอยู่ แต่ความหลั่นล้าเบิกบานโอเคปะเด็กนี่นำพาเบิกบานนำพาความสุขมาทั้งวันครับเพราะเขาเป็นต้นกำเนิดสิ่งนั้นไงโอเคไหมแต่ถ้ามนุษย์ทั่วไปนี่จะมาบอกแบบนี้อุ้ยนี่ตัวนั้นนี่ตัวนี้เขาก็บอกเองว่าอะไรเพอเจออุ้ยโตแล้วโตได้แล้วนะคะ ส่วนใหญ่คนที่บอกคุณแบบนั้นก็ชีวิตไม่ค่อยหลั่นล้าเข้าใจปะคุณก็ลองสังเกตดูมันก็ไม่ค่อยหลั่นล้าเบิกบานเท่าไหร่โอเคไหมแล้วก็อยู่ในกรอบตลอดโอเคปะล่ะ แต่นี่มันจินตนาการไพศาลไง อ่ะต่อคุณวนิจาวลีลูก ดัก ใช่แล้วลูก น่ารักจังเลย อ่านคอมเมนต์อุ้ยไม่เชื่อวันนี้เห็นคอมเมนต์เยอะเลย ผ่านอ่านแพงแพงวรากรแพงแพงไปเจ้าสมหมายหวัดดีลูก คุณไปลินช่วยเหลือผู้คนเปิดรับไว้ด้วยคนไก่อิงลีลูกเจ้าไก่ ได้ยินนะโอเคเยี่ยม ช้างน้อยกับเต่าเหาะ <laughs> เต่าเหาะก็มา เกยเต่าเหาะอร่อยเหาะป่ะเนี่ย คุณพินธิรยาคุกสัจธรรมทั้งวันมั่งคั่งเหลือเฟือมากจ้ะแม่จ๋าฉุกสงบฉุกบายสบายใจใช่แล้วโอ้ยคนขี่บานาน่าโบ๊ทเอ้ยคิดได้ ว่ะได้อยู่นะเหมือนอยู่นะเอ้ยกลายเป็นกระต่ายไปซะแล้วไอ้ยะ น่าดักอ่ะ เฮ้ยนี่อะไรหนอน <laughs> ฮัลโหล <laughs> เจ้าเบนดักลูกเราขี่บนยอนซอสใช่แล้วลูก <laughs> เรือสำเภาทองก็มาโอ้โหคุณปัจจนีสวัสดีดุก เนี่ยสวยจังเลยดูสิโอ้ยโลกใบนี้สวยจริงๆใช่ค่ะพูดกับลูกบ่อยค่ะดูก้อนเมฆแล้วจินตนาการสนุกสนุกได้เรียนรู้กับครูเลยทำเลยค่ะเห็นไหมครูจอยเห็นไหมเพื่อนก็ทีนี้ลูกก็มีเพื่อนแล้วเพราะว่า เวลาคุยอะไรที่มันไม่ค่อยรู้เรื่องในภาษามนุษย์ ก็ส่วนใหญ่ มนุษย์ขุกอยู่แต่กับความเครียดไงแล้วก็อยู่แต่กับความตะกะเยอะแล้วก็ความเท่ความคูลในฉบับของเขาอ่ะ เขาคิดว่าการที่ เขาเรียกอะไรนะไม่ได้อยู่ใน โซนของความอารมณ์ เบิกบาน แล้วก็จินตนาการกว้างไกลแล้วก็พูดอะไรที่มนุษย์ส่วนใหญ่เขาไม่ได้พูดกันหรืออะไรแบบเนี้ย มันไม่เท่ในสายตาชาวบ้านไงโอเคปะล่ะ แต่นี่เราจำเป็นต้องเท่ในสายตาเขาไหมเนี่ย <laughs> เข้าใจปะเนี่ยถ้าเราจะยอมเท่ในสายตาเขาเนี่ยเราก็ต้องยอมเป็นคนที่ไม่ต้องจินตนาการอะไรแบบนี้เยอะแล้วก็ต้องเก็บไว้แล้วก็ความเบิกบานก็ไม่ต้องบอกใครมากนะคะก็เก็บไว้ตัวคนเดียวโอเคปะล่ะ แบบนั้นนะคุณไม่เอาดึกนะ ดักไปฉานใช่แล้วเสพความสวยงามจักรวาลจุกตั้งครับ กดไก่หวัดดีดุก คุณนิทพัฒน์หวัดดีจ้ะ วันเพ็ญหวัดดีจ้ะ ใช่แล้ววันนี้พามาดูของสวยๆงามๆไหมแล้วก็จะมาย้ำเตือนว่าไลฟ์ที่ผ่านมาที่ครูเพิ่งบอกไปตอนเช้านะแพงมากไปฟังด้วยนะจ๊ะโอเคไหม ใครฟังคนนั้นก็ได้ไปในชีวิตเพราะว่าของแบบนี้นี่ ช่องแบบนี้ไม่ได้หาได้ทั่วไปนะเนี่ย แมงป่องก็มาไลฟ์สดครั้งแรกอาจยิงลีด้วยเจ้าเบน ดักลูกเช่นกันสวัสดีเจ้าเดียเว้ยเจ้าเดียเมื่อกี้ส่งภาพให้ครูดูมหัศจรรย์มากเห็นไหมเนี่ยเราโห รู้ป่ะเราอยู่ในโลกที่ไม่เหมือนโลกชาวบ้านน่ะแล้วก็แต่ละวันนี่ก็มีแต่ภาพเจ๋งๆภาพสวยๆทั้งนั้นเลยแล้วก็ส่งมานี่เกินมนุษย์มนาที่จะพูดได้โอเคป่ะล่ะ สิ่งที่เราเจอแต่ละวันนี่มันมหัศจรรย์ซะจนคนอื่นอาจจะไม่เชื่ออะไรแบบนี้ไงโอเคป่ะ ผู้หญิงงามเลยฉุกช่วยได้เรื่องยิงลีด้วยหวัดดีลูกสวยไม่ไหวใกล้แล้วดูขี้โคตรสวย <laughs> ยักษ์ทีนี้ก็มา แค่ไปให้ไปฉานของไร้สาระแบบนี้ <laughs> จริงๆมีสาระนะครูจะบอกคุณให้อย่างอื่นอะไรสาระหมดครูบอกคุณตรงๆนี่จริง อย่างอื่นนะที่มันดูมี step ดูมีหลักการนั่นน่ะมันไร้สาระหมดนะคะแต่อะไรที่ดูไม่มีหลักการ <laughs> ดูเพ้อเจ้อเพ้อฝันนี่แหละใช่เลยโอเคไหมมนุษย์คนไหนที่ไม่มีความฝัน มันก็อยู่ที่เดิมโอเคไหมอยู่ในน้ำเน่าที่ว่าคิดแต่เรื่องเก่าๆคิดแต่เรื่องเดิมๆคิดแต่เรื่องที่ไม่ชอบแล้วก็ไม่กล้าคิดอะไรใหม่ๆโอเคป่ะแต่มนุษย์ที่ฝันเพ้อเจ้อเพ้อฝันเพ้อพกอะไรก็ตามที่เขาบอกคุณน่ะถูกทางแล้วโอเคป่ะ ใครสั่งให้เกิดมาเหมือนกันเขาสั่งให้เกิดมาต่างกัน ยังจะไปตามกันอีก ตอนนี้เพื่อนที่เหนือที่สุดคือครูพลอยค่ะคุกอยู่กับคลิปครูไลฟ์ครูเบิกบานตลอดโอ้ยิงลีด้วยเห็นไหมล่ะนั่นเป็นเพราะเธอเลือกของดีตัวเองต่างหากเด้าเห็นไหม นี่จริงๆแล้วครูก็ไม่สามารถบังคับใครได้เลยเนี่ยเฮ้ยดูสิ อันนี้คืออะไรอ่ะเฮ้ย คนกำลังถูบ้าน <laughs> ถูบ้านก็มา <laughs> ตลก <laughs> ดูสิโอ้ยถักเปียด้วยนะเฮ้ยถักเปียหรืออะไรวะ <laughs> นี่ดูตดด้วยตดด้วย <laughs> หมดกัน <laughs> น่าดักปะล่ะ เห็นไหมนี่เราคุยไปก็มีสไลด์ให้ดูเรื่อยๆเลยเนี่ย <laughs> ก็ตลกเห็นไหมคุณเนี่ยพัฒนาทำตามความจริงติดรู้บกบานใช่แล้ว พูดอีกอย่างหนึ่งตามความเป็นจริงเนี่ยในภาษามนุษย์ทั่วไปเนี่ยตามความเป็นจริงเนี่ยครูอยากให้ทิ้งคำนี้ออกไปจากสารระบบเลยเพราะอะไรรู้ไหมเวลาคุณบอกว่าตามความเป็นจริงเนี่ยครูอยากถามคุณว่าความจริงอันนี้มันคืออะไรเหรอ แล้วแต่ละคนก็บอกความจริงนี้ไม่เหมือนกันถูกไหมขนาดเห็นยังเห็นภาพไม่เหมือนกันเลย ขนาดจินตนาการก็ยังจินตนาการไม่เหมือนกันเลยฉะนั้นอะไรคือความจริงเราฟระที่แท้จริงถูกไหมเฮ้ยมีน้องไก่น้องไก่นี่น้องไก่ไงน้องไก่ <laughs> ไม่น่าเชื่อกูจะไลฟ์แบบนี้ <laughs> ปกติจะบ้าแค่ในคลอสตอนนี้ก็คือไม่สามารถปิดได้แล้ว <laughs> ต่อนะพูดถึงเรื่องความจริงนะคะหรือว่า what is ส่วนใหญ่มนุษย์ส่วนใหญ่ที่ไม่ฝึกฝนตัวเองคือจะมองเห็นสังเกตเห็นความจริงตรงหน้าที่มันเกิดขึ้น แล้วเขาก็พูดหรือวิจารณ์จากสิ่งนั้นว่านั่นคือความจริงแล้วส่วนใหญ่มนุษย์ทำไมรู้ไหมมันก็เถียงกันเรื่องนั้นนะว่าอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรฉันเห็นถูกนะเธอเห็นผิดเถียงกันทั้งวันนึกออกไหมขณะที่คนที่ตื่นรู้แล้วหรือชาวอินสไปร์ทุกคนใครที่ตื่นรู้แล้วเขาไปเรื่องอื่นกันแล้วเขาไปจินตนาการอะไรใหม่ๆแล้วเขาไปเรื่องหลั่นล้ากันแล้วเขาเปลี่ยนช่องแล้วโอเคปะเขาเปลี่ยนช่องไปหลั่นล้าแล้วแต่มนุษย์ทั่วไปส่วนใหญ่ก็ยังนั่งเถียงกัน นั่งเถียงกันเรื่องที่หาคำตอบไม่ได้โอเคปะล่ะเพราะนั้นเดี๋ยวนะ the truth หรือไอ้ตามความเป็นจริงนี่ต้องแยกแยะให้ชัดเจนฟังให้ดีนะเดี๋ยวครูจะเคลียร์ให้ใหม่ ความเป็นจริงในภาษามนุษย์ทั่วไปความเป็นจริงก็คือสิ่งที่มันมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าสัมผัสได้ด้วยกลิ่น มองเห็นสัมผัสได้ยิน ลิ้มรสหรืออะไรก็ตามแล้วก็บอกว่านั่นคือความจริงของเขา แต่ความจริงแล้วไอ้สิ่งนั้นมันไม่ใช่ความจริงเลยไม่มีสิ่งใดที่จริงเลยโอเคปะล่ะเรามาอยู่ในโลกสมมุติกันทั้งนั้นแล้วเราก็หลั่นล้าสมมุติว่าอันนี้รสชาติแบบนี้อันนี้ดีแบบนั้นอันนั้นทำอย่างนี้ถูกแล้วอันนี้ที่อันนั้นผิดนะหรืออะไรนี้นั่นเพราะนั้นจำไว้นะความจริงที่แท้จริงหมายถึงความจริงตรงหน้านะ ไม่เคยมีอยู่จริงโอเคไหมความจริงที่แท้จริงคืออยู่อะไรอยู่ในหัว อุ้ยแพงให้ของแพงแล้วโอเคป่ะความจริงที่แท้จริงคืออยู่ในหัวเราโอเคไหม เวลาเราบอกว่าอันนี้คือรูปอะไรมันคือความจริงในหัวเราโอเคไหม นั่นก็คือความจริงในหัวเธอแล้วก็ถูกแล้วแต่คนอื่นเขาก็จะบอกว่าในหัวเขาอะถูกต้องและของเธอผิดอันนั้นก็ไม่ใช่แล้วโอเคป่ะ แต่ว่า the truth อ่ะเมื่อกี้นะ what is ไปแล้วนะความเป็นจริงอันนี้ต้องพูดกันแยกแยะนิดนึง คุณเลิก มองเห็นความเป็นจริงไปเลยเห็นแต่จินตนาการใหม่ๆโอเคไหมอุ้ยอะไรเนี่ยกระทิงกระทิง กระทิงไงนี่กระทิงแล้วก็อันนี้น้องกวางน้องกวางน้อย เฮ้ยสไลด์มารัวๆ <laughs> อันนี้อะไรจระเข้นี่นายจระเข้ เห็นมันกูป่ะ จระเข้กระทิงเอ้ย เอ้ยอันนี้น้องกวางกลายเป็นเป็ดน้อยไปแล้ว เป็ดน้อยก็มา <laughs> อ่ะต่อเห็นไหม แต่ the truth the truth ไม่ใช่แปลว่าความจริงนะฟังให้ดีนะ มันแปลว่าสัจธรรมที่แท้จริง จริงๆคำอะไรมันก็ไม่ตรงทั้งนั้นแหละโอเคไหม คำข้างในตรงสุดคำที่คุณเห็นตรงกันกับครูเนี่ยเข้าใจเหมือนกันเนี่ยตรงที่สุดแต่ว่าเวลาเราพูดเป็นภาษามนุษย์เนี่ย มันจำกัดความแล้วมันก็ตีความไปเรื่อยแต่ละคนก็ตีความไม่เหมือนกัน คำนี้มันกำกวมมาก the truth หรือสัจธรรมความจริง ก็คือสิ่งที่อยู่ในตัวของคุณแล้วมันเป็นปัญญาไพศาลโอเคไหมปัญญาที่ปัญญาธรรมชาติ มันเป็นสัจธรรมธรรมชาติที่ไม่มีมนุษย์คนไหน แย้งได้แล้วก็เอเลี่ยนที่ไหนก็แย้งไม่ได้ทุกอย่างอยู่ภายใต้กฎนี้หมดกฎสัจธรรมโอเคปะล่ะ เอ๊ะหวัดดีเจ้าออนดุก ดักจ้ายินดีเจ้าเบน กลายเป็นลิงนอนหมอบไปแล้ว <laughs> สิงกูพลอยเลยดีไหมเนี่ยสิงกูเดยเจ้ากดไก่เห็นแต่ความมหัศจรรย์ใช่แล้วลูกเห็นไหมล่ะอุ้ยนี่เรามันอยู่ชีวิตแบบไหนลูกว่างมากลูกต้องว่างบ้างนะมานั่งคุยกับครูอะไรแบบนี้ลูก <laughs> นึกออกไหมเอ้ยมันจะแลดูบ้าด้วยสายตามนุษย์ทั่วไปมากเลยเพราะคนส่วนใหญ่ที่เขาบอกว่าตัวเองไม่บ้าเนี่ยเขาไม่ว่างแบบนี้นะคะ ไหมปรบมือให้ตัวเองหน่อยเลยที่ว่างขนาดนี้แล้วก็เรียกว่า ใช้ เขาเรียกอะไรนะ ทำเรื่องที่ได้ผลมากกว่าเรื่องที่ไม่ได้ผลโอเคไหมมนุษย์ส่วนใหญ่รีบเร่งเกินไปแล้วก็เวลาดื่มด่ำยังไม่มีเลยโอเคปะเกิดมาบนโลกใบนี้ไม่ทันได้ลิ้มรสบนโลกเลยไปซะแล้ว เพราะว่าเร่งรีบมาตลอดชีวิตโอ้โหชีวิตมหัศจรรย์สุดจ้าแม่ยินดีด้วยเจ้าเดียอุ้ยเจ้าเดียนี่ส่งรูปไปครูรัวๆเจ๋งมากเลยส่งในกลุ่ม ก็ต้องคำทำเงินดัน มีแต่ความมหัศจรรย์สิ่งมหัศจรรย์เห็นไหมมีตดซอสด้วยไม่อยากจะบอก <laughs> ฉันคือคนเหนือคนใช่แล้วเจ้าจัน เจ้าพินเลียสวัสดีลูกผ่อนคลายลมอย่าไปคิดเยอะถูกต้องจ้ะ ความมหัศจรรย์จะเป็นเรื่องปกติใช่แล้วเจ้าเด้งคนมีสาระถูกต้องนะคะสวัสดีเจ้ายานิจ๋า จริงแท้ทูลูกใช่แล้วมนุษย์ไม่ความฝันมันก็อยู่ที่เดิมตุกต้วม <laughs> ใช่แล้วลูกคนกำลังออกกำลังกาย เฮ้ยเห็นบางคนกำลังออกกำลังกายด้วยเหรอลูก น่าดักเฮ้ยนี่หงนี่หงนี่หง <laughs> คนมีปีกด้วยดูแต่ละคนดิ <laughs> เฮ้ย <laughs> เจ้ามนทนาเห็นเป็นคนโก่งตูด <laughs> คนโก่งตูดตูด <laughs> เดี๋ยวกรมภาษาไทยมาว่าอีกนะคะ <laughs> ตลก กูจิตใจใจบริสุทธิ์เป็นเด็กน่ารักขอบใจลูก กูจอยจ้าถึงบ้านใช่แล้ว ทีนี่นอนตีกันเชียงล่าเริงใจ <laughs> ตีกันเชียงก็มาดูสิเห็นไหมแต่ละคนความจริงในหัวยังไม่เหมือนกันเลยเห็นปะล่ะเขาสควอตก็มา เจ้าอ้อยหวัดดีลูก เห็นเป็นหัวใจเหรอ ทางซ้ายเหมือนช้างเลย เปลี่ยนไปเรื่อยเห็นไหมล่ะ โคตรมหัศจรรย์เลยชีวิตเราโคตรดีเห็นไหม ลูกครูพลอยขับเจ็ตสกีก็มาเหรอลูก <laughs> เอ้ยเดี๋ยวพาเด็ก VR VIP ไปเล่นเจ็ตสกีกันดีกว่า เจ้าพินทิริยาดักดูเช่นกันจ้าความจริงที่เรา อยู่ที่เราตีความใช่แล้วลูกเห็นแต่ของดีเห็นแต่แพะแช่แดวโอ้โห แชร์ภาพสวยๆไปกับเจ๊เดียวครับ ไม่มีสิ่งใดจริงเลยใช่แล้วความจริงที่แท้จริงคืออยู่ในหัวเราแพงปักหมุดของแพงอีกแล้ว ให้แพงตลอด <laughs> ได้เลยอีมังกรมังกรหัวยาวมังกรหัวยาวไงคุยกับจระเข้แล้วก็มีไก่ กำลังเถียงเรื่องสัจธรรมที่แท้จริง ให้กำลัง summoning กำลังคุยกันอย่างเมามัน ความจริงที่แท้จริงคือภาพเธอใช่แล้วลูก โอ้โหโคตรแพงมาแจกในหน้าไลฟ์ได้ไงเนี่ยคำนั้นนะโอ้ my god เห็นไหม โอ้ดักลูกมากนะ ตดซอสหอมไม่ไหวดูดมตดกันแล้วเราไปถึงไหนกันแล้วเนี่ยลูกเห็นไหมบอกแล้วเนี่ยให้ตามมาเร็วๆรีบมาแถบเร็วๆเด็กๆใครทั้งหลายที่มีกำลังทรัพย์นะ บอกให้ซอสส่งตังมาให้ฟรีเลยแล้วก็อย่าไปเครียดนะ ไปแบบโฟฟินๆเดี๋ยวก็ได้ตังค์ฟรีๆมาเรียนเองนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือนี่เราไปไกลมากถึงขั้น ดมตดซอสกันแล้ว <laughs> ไม่น่าเชื่อนะคะว่าชาตินี้ <laughs> ครูจะมาถึงเบอร์นี้ กลับไปย้อนไมดาถูกสลากเป็นหมื่นเลยว้าว ยินดีด้วยแล้วอ่ะปรบมือยินดีด้วยกับเขาหน่อยเดียว น่ายิงลีลูก แก่นสัจธรรมของจักรวาลคือสิ่งที่มีอยู่บนโลกนี้อยู่แล้วจนถึงปัญญาตัวคุณได้ใช่แล้วลูก ความมหัศจรรย์เกิดจนเป็นเรื่องปกติเห็นปะล่ะ โอ้เห็นไหมเนี่ยมีความสุขมากดีใจด้วยนะยินดีด้วยที่สุดที่เธอได้สิ่งนี้เช่นเดียวกันกับครูเลยว้าวมหัศจรรย์ ไม่น่าเชื่อเฮ้ย ให้ดูอะไรให้ดูความมหัศจรรย์ เพชรเต็มเลยใช่แล้วโคตรมหัศจรรย์ชีวิตโคตรโชคดี เก็ตมากเลยค่ะวันนี้ดูครูเล่นๆแต่แฝงศีลธรรมภายใน ครูไม่เคยเล่นนะลูกใครบอกว่าครูเล่นไม่มี ไร้สาระครูไม่เคยทำ <laughs> นี่สาระที่แท้จริงนะเนี่ยแต่ละอย่างนี่คือสาระทั้งนั้นโอเคปะล่ะ กูเป็นคนขรึมแล้วก็จริงจังมาก <laughs> ไม่น่าเชื่อ โชคดีจังค่ะได้ฟังไลฟ์นี้ยินดีด้วยเจ้าอ้อย มังกรกำลังพ่นอะไรออกมาอีความมั่งคั่งก็มา ดักดูเจ้ามนตนาเห็นไหมยิงดีกันใหญ่เห็นปะล่ะโอ้โหถูกสลากเป็นหมื่นเอาดูสิ นั่งฟังสายธรรมที่แท้จริงเอาเกาะหูนี่ให้วันนี้ให้ CF ใบได้เลยใครยังไม่มีกำลังทรัพย์แล้วอยากรวยขึ้นไปเริ่มบทแรกก่อนนี่บางคนลงแค่บทหนึ่งบทสองก็ตังเข้ารัวๆได้ลงทั้งค้าแล้วนะ ให้ไปเลย CF วันนี้ 1,599 ภายในคืนวันนี้เท่านั้น <laughs> ซอสกำลังส่งเงินมาเรียนคุยใช่แล้วลูกดาวดวงนั้นเหมือนรูเล็กๆที่ซอสกำลังพิจารณาว่าใครคือคนที่คู่ควรเลยตอนนี้ กูจะบอกคุณให้คุณทั้งหมดนั่นแหละที่คู่ควรกับสัจธรรมที่แท้จริงแต่ต้องเปิดรับให้ตัวเองเท่านั้นโอเคเปล่า อย่าคิดเยอะนะคะ ครอบครัวนี้มีแต่เรื่องฟินๆเป็นเนื้อแท้สุดๆใช่แล้ว เอาอยู่เป็นวิวสวยจังครับจะมีคนพาไปเที่ยวไหมนะเที่ยวได้ทุกวันเลย เล่นทั้งวันทั้งคืนใช่แล้วเห็นปะล่ะ แต่ละคนไม่ว่างนะส่วนใหญ่เขาไม่ว่างทำอะไรแบบนี้นะ โอเคไหมใครส่งดาวให้ครูขอบคุณมากนะลูก45ดาวนี่จะเจอตลาด ทั่วทุกท้องฟ้าตลอดไป วันนั้นครูพลอยมาเคาะกะโหลกว่าไม่ฝึกฝนระวังตกสวรรค์เลยกลับไปย้อนไมดัสกับครูเงินเลยเข้าเป็นหมื่นโอ้โห สุดยอดปรบมือหน่อยแปะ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  เห็นไหมล่ะโอ้โห นี่สั่งให้ไปรวยชัดๆสั่งให้ไปชีวิตเจริญรุ่งเรืองอยู่ในความอิ่มเต็มชัดๆเลยเนี่ย อ่ะดักมากไปแล้ว เมฆมันมืดมันแดะ นะมีสไลด์ครูตลอดเลยเมื่อกี้ มีความฉุกมากนะแล้วก็ขอบคุณมากให้เดฟดู เดี๋ยวครูนั่งทำสไลด์ The Law of Money ต่อนะคะสนุกมากควินมากเลย ไม่รู้จะขอบคุณชีวิตชาตินี้อย่างไรนะคะได้รู้อะไรแบบนี้แถมไม่ต้องตะกะเยอะอีกต่างหากแล้วก็ไม่ต้องมีเงื่อนไขต่างๆให้มากมายแล้วก็หน้าไม่ต้องบึ้งแล้วก็มีแต่ความหลั่นล้าเบิกบานแล้วก็ไม่ต้องแคร์ว่าใครจะคิดยังไง แล้วก็ไม่ต้องสนด้วยว่าคนอื่นจะหาว่าบ้าติ๊งตองหรือเปล่าเพราะว่าเราก็ไม่ได้แคร์อะไรนะคะแล้วก็หลั่นล้าไป โอเคไหม นี่แหละอิสระที่แท้จริงโอเคปะล่ะ นี่คือสัญลักษณ์ของชีวิตที่อิสระเบาสบาย ปาโลซอส the best มาตั้งอยู่ตลอดตลอดไปใช่แล้วใครจูนซอสก็เบิกบานนะคะ นี่ใครยังไม่ตื่นรู้สัจธรรมที่แท้จริงไปฟังหน้าไลฟ์เพจฟรีๆนะคะหรือ audio book บุกพลังโอเคไหม audio book พลังวันนี้ให้วันสุดท้าย 6,222 ภายในเที่ยงคืนวันนี้เท่านั้นนะจ๊ะใครยังไม่ฟังปลุกพลังนี่เชยมากโอเคไหม เขาตื่นรู้กันไปไกลแล้วลูกเอ้ยเขาไปถึงไหนกันแล้วเขาไปดมตดซอสกัน <laughs> เขาไปกันไกลแล้วลูกเหยียบตะวันบนดินต้องเปิดอ้าให้ตัวเองได้แล้ว เปิดประตูแรกก่อนนะก้าวเหยียบเหยียบมาอย่าแย่เข้าแย่ออกนักเดี๋ยวชีวิตจะไม่เบิกบานเสียเวลาไปหลายวินาทีโอเคไหม สั่งให้ไปรวย <laughs> ยินดีด้วยจ้า ดักมากนะขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวย happy ขึ้นไปแล้วก็วันนี้มหัศจรรย์มาก ไลฟ์ตั้ง2รอบเนี่ยไม่น่าเชื่อนะคะ เอ้ย งงไปเลยมันต้องงงแหละลูกเพราะว่าไม่มีใคร get อะไรแบบนี้ลูก <laughs> ก็ตลก ใครมาเจอเพจนี้ก็ตกใจนิดหน่อยแหละว่ามันคือเพจอะไรอ่ะมันจะคุยอะไรกันอ่ะนะคะแต่ใครอยากรู้นะแล้วใครไม่หลุดเลนนี้นะก็ยินดีด้วยนะทั้งชีวิตที่เธอได้เจริญรุ่งเรืองนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคิดเยอะเนี่ยคิดมากแล้วก็ ตรรกะเยอะไปนิดก็อดที่จะรู้นะโอเคไหมเพราะนั้นนะต้องเลือกของดีให้กับตัวเองนะคะโอเคไหมอย่างงงเยอะนะคะ อยู่ๆฟังเพจนี้รวยขึ้นไม่รู้ตัวเจริญรุ่งเรืองขึ้นไม่รู้ตัวโอเคป่ะ โอเคไหม รักมาก <laughs> ก็ตลก รักลูกขอเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยขึ้นไปไปแล้ว ใช่แล้วไม่ว่าใครจะคิดอะไรก็ตามฉันก็รักเธออย่างไม่มีเงื่อนไขแล้วใครที่ผ่านมาโชคดีมากพอมาเจอไลฟ์นี้ก็ ขอให้เธอมีแต่ความสุขความเบิกบานไปตลอดทั้งชีวิตแล้วก็มีแต่ความหลั่นล้าเบิกบานอยู่ท่ามกลางสัจธรรมที่แท้จริงที่บริสุทธิ์ที่เพียวที่ใช่แล้วก็ไม่ไปรับ อะไรก็ตามที่ไม่ใช่เข้ามาในชีวิตโอเคไหมอยู่ในหนทางของสวรรค์บนดินตลอดไป บายบาย ดัก จุ๊บจุ๊บ